ดีครับวันนี้คนนี้เขาก็อยากเห็นคนอื่นอยากหล่อเขาก็อยากหล่อด้วย เขาเลยจะมาตัดทรง ทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะครับเนี่ย คนนี้เขาชอบมากเลย เขาชอบดาวอังคารโหม่งโลกครับเนี่ย ทรงดาวอังคารโหม่งโลกผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมก็คิดขึ้นมาว่าดาวอังคารมันเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ย นี่ ชื่อดาวอังคารโหม่งโลกนะครับทรงนี้ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ผมจะถ่ายทำให้ดูชัดๆเลย ทรงดาวอังคารโหม่งโลก ทรงนี้เป็นทรงดาวอังคารนะครับดาวอังคารโหม่งโลก ปึ๊บ คนนี้เขาก็ชอบไปเล่นสงกรานต์ครับ ดาวอังคารโหม่งโลกเนี่ย รูปโลกมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ อืม อืม นี่ครับดาวอังคารโหม่งโลก อันนี้คือรูปโลกนะครับนะ รูปโลกจะอยู่ข้างหลัง อืม ครับนี่โลกโลกจะอยู่ข้างหลังแบบนี้ครับ เป็นรูปกลมๆครับเนี่ย เขาเรียกทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะครับอันนี้ คนเขาชอบกดไลค์กดแชร์มากเลย ทรงนี้นี่รูปโลกนะครับเนี่ย ทรงดาวอังคารโหม่งโลก นี่ครับรูปโลก ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเด็กแต่ละคนเขาไปดูใน YouTube อะครับเขาไปดูใน ใน YouTube แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะมาตัดดาวอังคารโหม่งโลก ผมก็เลยตัดให้เขาครับ นี่ครับดาวอังคารมันตรงกลางมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับดาวอังคาร ครับ ดาวอังคารโหม่งโลกครับเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกเนี่ย ตัวดาวอังคารมันจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นวงกลม อันนี้รูปโลกอยู่ข้างหลัง ครับ ทรงนี้ นี่ครับดาวอังคาร นี่ มันเป็นขอบแบบนี้แหละดาวอังคาร ลักษณะของดาวอังคารมันจะเป็นขอบบางๆแบบนี้ มันอยู่รอบดวงอาทิตย์แล้วมันก็จะตกลงมามันก็มาโหม่งโลกดังตึ้มเลยครับ ต่อไปนี่โลกเราก็จะแตกครับ ทำไมล่ะครับเพราะว่า คนทุกวันนี้มีผู้ชายมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายดาวอังคารมันเลยโมโหมันมันก็เครียดนะครับมันจะมาโหม่งโลก ครับนี่ นี่มันหลายทศวรรษผ่านมา เป็นได้หลายร้อยล้านปีเลย ครับเนี่ย นี่ครับดูนะครับ ดาวอังคารครับ ทรงดาวอังคารโหม่งโลกครับเนี่ย นี่ครับมันมมงลงมามันก็จะมาตำนี่เลยครับชนก้มเข้าไปนี่เลยครับลูกก้มนิดนึงนะครับเออนี่โลก โลกมันก็ไม่ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ เห็นไหมครับ นี่ ดาวอังคารมันจะมาโหม่งโลกครับเนี่ย ผมก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเพราะว่าเด็กเขาชอบเขาดูใน YouTube ของช่างอ้อนมา ครับเนี่ย นี่ครับดูจริงๆเลยครับ ดาวอังคาร ครับผมจะตัดให้ดูนะครับ แล้วผมก็จะให้ดูชัดๆเลยว่า ทำไมดาวอังคารถึงโหม่งโลก คนนี้มาจากบ้านอะไรนะ ยิ้มหน่อยนะครับโอ้มาจากบ้านดงครับดีกว่าทรงดำดงอีกเนาะทรงนี้ดีกว่าทรงดำดงเนาะทรงดำดงมาสู่กระดาวอังคารโหม่งโลกเนี่ยครับช่างอ้อนไม่ไม่ได้คิดนะช่างอ้อนตัดตาม YouTube ที่เด็กเขาถ่ายรูปให้ดูครับ ดูด้านหลังเป็นรูปโลกนะครับเนี่ย ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวเน็ตครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแอ๊ยิ้มหน่อยครับครับ